ชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันหลังคุณแม่ชมพู่ อารยาพาลูกๆทั้งสามคนไปออกงาน ชมพู่ อารยา เอฮาร์เก็ต เป็นคุณแม่ลูกสาม แต่ก็ต้องบอกเลยค่ะว่ายังสวยเป๊ะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยล่ะค่ะ ด้านสามีน็อต วิศรุต รังษีสิงห์พิพัฒน์นั้นก็ดูเหมือนว่าจะหล่อขึ้นทุกวันเลยล่ะค่ะ สมกันยังกับกิ่งทองใบหยกเลยก็ว่าได้ โดยล่าสุดทางด้านชมพู่ อารยานั้นก็ได้พาลูกๆ น้องสายฟ้า น้องพายุ และก็น้องแอบิเกลนั้นไปทำงานด้วย ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าน้องแอบิเกลนั้นเริ่มโตเป็นสาวแล้ว แล้วก็ขึ้นเวทีไปกับคุณแม่ได้แล้วล่ะค่ะ และงานนี้ก็ยังมีแฟนคลับนั้นถ่ายคลิปความน่ารักของสามคนมาให้แฟนๆนั้นได้เห็นอีกด้วย โดยชาวเน็ตนั้นพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า คุณแม่ชมพู่ อารยานั้นเลี้ยงลูกได้ติดดินมากๆ ปล่อยให้เล่นแบบไม่กลัวสกปรก ใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไป น่ารักน่าเอ็นดูที่สุดเลยล่ะค่ะสำหรับสามพี่น้องครอบครัวรังษีสิงห์พิพัฒน์ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ